คลิปพี่ปิวลูก
ได้ยังพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
อือหือ
พี่อย่าเก็บลิขสิทธิ์พี่นะ
หล่อมาโดนลิขสิทธิ์เหรอฮะ
โดนสิลูก
พีพีเอนเตอร์เทนเมนต์อย่าเก็บนะ
ปลดล็อกให้พี่ด้วยนะ
อ่ะขนาดนี้ก็บ๊ายบายก่อนได้นะทางนี้หน่อยค่ะ
บ๊ายบายครับเอาเสร็จแล้วเหรอ
ไม่มาไม่มา
เสร็จแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะขอบคุณครับ
โอเค
มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
พีไมออนนะลูก
โอเคครับ อ่า
ที่สุด
ต้องทำไม
ใครพูดคะเนี่ย
พี่พีเริ่มเลยจ้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อ่า
วันนี้ก็มาแถลงการ
เรื่อง
แถลงข่าวก็พอลูก
เรื่องแถลงการเรื่องจะจัดมหรสพ ที่ Impact Arena ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกครับผมเป็น PPKritMyPleasureConcert ครับ
ธีมมันเป็นยังไงครับพี่
ก็ My Pleasure นี่ก็คือมันคือเรื่องความสุขความแบบว่าความ fulfill อะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า เหมือนทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องตั้งใจที่ จะมอบความสุขให้ทุกๆคน แล้วก็เหมือนจริงๆแก่นของมันเลยจริงๆคือพี่รู้สึกว่าพี่ได้รับความสุขจากแฟนๆมาเยอะมากแฟนๆคือบุคคลที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ได้เป็นตัวของพี่เอง แล้วก็มีความสุขกับตัวพี่เองณตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้สิ่งนี้กลับไปให้แฟนๆเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขของพี่ก็มีหลายๆ part อะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแบบแฟชั่น part เพลง part ชีวิต part การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยเอา part element เหล่านี้ครับผมมาทำในคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็มีหลายๆโชว์ที่มันก็จะลิงก์ไปกับความสุขของพี่ในแต่ละ part ด้วย
intro เมื่อกี้ดูมีความเซ็กซี่อยู่สูงนะ
อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งในความสุขของพี่ ก็ว่าเป็นความสุขที่ได้แต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปีงูด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบขอเพลงที่มีงูออกมา จุดขึ้นคอนเสิร์ตเหรอครับ อันนี้เป็นงูแต่คอนเสิร์ตจะเป็นจระเข้ ก็มีหลายๆชุดครับผมแล้วก็มีหลายๆคอนเซปต์ด้วยก็ part แฟชั่นก็เป็นอีก part หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากเอาแฟชั่นกับดนตรีมา blend in กันแล้วก็มา blend กับโชว์ของพี่ด้วยอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ lead ไปสำหรับโชว์ต่างๆด้วยเหมือนกัน
อย่างโชว์ครั้งนี้มันจะมีกี่ part ครับพี่
โชว์ครั้งนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ วาง plan เสร็จไปแล้วประมาณแบบถ้าเรื่องของโชว์ใช่ไหมครับก็ 100% แล้วแล้วก็ กี่ part เนี่ย แต่เนี่ยเดี๋ยวโดนอีก แล้วยิ่งไม่รู้เรื่องอยู่ด้วย
เออ
หลาย part หลาย part มากจำไม่ได้เป็นความผิดพี่เอง
อ่ะจริง จริงๆพอมันมีหลาย part เราไล่เรียง story มันเรื่องเล่ามันยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมครับ ก็คือหลาย ๆ part ที่พี่บอกก็คือมันคือความสุขของพี่แหละ มันก็คือจะเป็นความสุขของพี่ในด้านไหนบ้าง ความสุขของพี่ในแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็ spoil เยอะไม่ได้
อืม
พี่เบลหยิกโอ๊ย อย่าหยิกขาค่ะ
พี่เบลยืนอยู่นี่ แสดงว่ามันมีด้านแฟชั่นแล้วมันก็ต้องมีด้านความรักของเรา
ความรักของพี่มีหลาย part ความรักอะไรก็ได้
อืม
ไม่เกี่ยวอะไรละ
อืมอย่างตัวเพลงเราเลือกยังไงบ้างเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นพีพี
ครับผม ก็จะเป็นเพลงก็คือเพลงทั้งหมดของพี่เองทั้งหมดเลยครับผมที่เคยร้องมาคือตั้งแต่แบบ ของนาดาวมิวสิกจนถึงตอนนี้เลยก็ 12 เพลงก็จะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้แน่นอน เพราะว่ามีแค่นี้ละ
แต่จะมีเพลงอย่างอื่นที่เรามีความรู้สึกเราอยากจะร้องสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับก็มีก็คือจริงๆหลายๆโชว์หลายๆเพลงเงี้ยก็คือเพลงที่ตัวพี่เองมันคือความชอบส่วนตัวพี่ด้วย แล้วก็ เพราะตีมันคือความสุขแล้วหมายความว่าพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากมีความสุขที่จะได้ร้องเพลงนี้ทำโชว์นี้ให้ทุกคนดูเหมือนกันครับผมก็จะมีแบบเพลงพิเศษพิเศษหลายๆเพลงด้วย
อืม
งั้นแสดงว่าแต่ละเพลงแต่ละโชว์เนี่ยจะ blend แฟชั่นเข้าไปยังไงครับพี่
ก็ ถ้าบอกเนี่ยไม่ว้าวแล้วกัน แต่ว่าคือพี่ว่าคือชุดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ lead โชว์นั้นๆ หมายความว่าชุดเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำโชว์มาเป็นองค์ประกอบแบบเพื่อส่งชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรากดดันไหมเพราะหลายคนคาดหวังว่าถ้าย้อนกลับไปคอนเสิร์ตพีพีหรือคอนเสิร์ตบิวกิ้นโชว์เปิดมันจะต้องแตกต่างจากสิ่งที่คนไทยเคยเห็น
รอบที่แล้วก็ทะลุกำแพง
อ่ะใช่ก่อนหน้านั้นก็ลอยมาจากข้างบนเพดานอันนี้มันจะแบบยังไงบ้างเราลอง spoil ให้รู้สึกว่า
เดี๋ยวพี่จะเลื้อยออกมา เอาเป็นชุดงูอ่ะ
ว่า
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเลื้อยออกมาเผื่อเลื้อยออกมาไง
อ่ะให้ทุกคนพาดหัวอย่างนี้นะพีจะเริ่มมา
พี่จะเลื้อยออกมา
เออ
จาก Impact Arena
เออ
ก็ <laughs> คำถามคืออะไรนะ
ความอลังการในโชว์
ภาพอะไรเออ
อ๋อ ก็ คือทุกโชว์พี่ว่าพี่ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเสมอ เพราะตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าอยากได้ความ fresh ความสนุกที่เราจะได้ลงไปทำตรงนี้เหมือนกันครับผม แล้วก็ ถามว่ากดดันไหม ก็กดดันนะครับ ทุกๆครั้งที่ทำโชว์ แล้วก็ครั้งนี้เป็นโชว์แรกด้วยที่ได้ทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ครั้งแรกเองต้องโฮโชว์ทั้งหมดเองเนี่ย ก็มีความกดดันพอสมควร แล้วก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเหมือนเราแบบเราก็จะทำออกมาได้แบบดีไหม หรือว่าเราจะทำออกมาแบบเต็มที่หรือเปล่า คนดูจะประทับใจไหม
อืม
จริงๆเราคุยกับทีมยังไงฮะว่าเออพี่อยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่ก็บอกไปบางทีทีมก็ห้ามพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรเราขายไปก่อน
ห้าม ก็
คือจะให้ทำนู่นทำนี่เขาก็ไม่ให้
ขายไปก่อน
อ่า
พี่บอกว่าพี่อยากใส่เสื้อตัวแค่นี้เขาบอกว่า
อ่ะทำไมอ่ะ
อ่า
พี่ว่ามันยังไม่เหมาะสม
ก็เลยไม่ใส่
ก็เลยไม่ใส่เลย
ทำไมด้วยความที่เราเป็น PP Entertainment เราก็สามารถ add ไปที่เราอยากได้อะไรเพิ่มทำไมพี่เบลเขาไม่ซื้อหรือว่า
คือพี่ก็ไม่เข้าใจพี่ว่ามันแบบ คือเรื่องนี้ sensitive กับพี่มาก
ตามมา
พาดหัวใหม่ sensitive กับพี่มาก
อ่ะยังไงยังไงพอเรา add ไปแล้ว
อะไรครับ
add ไปว่าอยากได้แบบนี้แล้วพี่เบลตอบกลับมาว่า
คือพี่เบลตอบอยู่ว่าแบบ ถ้าหนูทำอย่างเงี้ย แล้วครั้งหน้าหนูจะทำอะไรอีกล่ะ พี่ว่าเขาก็เป็น dynamic ต่างๆเนี่ยแหละครับผม ก็ดูตามความเหมาะสมว่าแบบเหมือน part นี้ก็ยังอยากให้ dynamic โชว์ไปทางนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พี่ว่ามันคือองค์ประกอบภาพรวมโชว์มากกว่า เพราะว่าพี่เบลเขาก็จะมองในภาพใหญ่ได้เคลียร์กว่าพี่
ด้วยความเป็นสถานที่มันเป็น Impact Arena มันเล่นอะไรได้เยอะอะฮะ
ครับ
ทีนี้พีคิดยังไงไหมฮะในจินตนาการของตัวเองว่าจะ production อะไรต่าง
production ต่างๆอะครับ ก็จัดเต็มเหมือนทุกครั้งครับผม พอรู้สึกว่าทำทั้งทีก็อยากจะทำให้มันใหญ่จริงๆ แล้วก็เหมือน reference ที่เราอยากได้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ค่อนข้างจะเสพอะไรมันดูเวอร์ๆนิดๆอะไรเงี้ยอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากจะมีโชว์เป็นของตัวเองก็อยากจะทำให้มันได้แบบนั้นด้วย
ไม่หรอกคิดมาก เออ เออมันจะมาครบเหมือนมาดินน้ำลมไฟเพราะครั้งที่แล้วมันก็มีน้ำมีไฟไปหมดแล้ว
ๆพี่ เออ
ไฟมีแน่นอนเพราะถ้าไม่เปิดไฟแอร์จะไม่เย็น ไฟ stage เนี่ยก็คือจะเปิดไม่ได้ ดินเราต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าการก่อสร้างต้องใช้ดิน
อ่า
ดินคือรากฐาน เรามีรากฐานที่มั่นคง ต้นไม้จะเติบโต
อืม
เติบโตได้ต้องมีน้ำ
เออ
มีน้ำที่ดี
เออ
แล้วก็ถ้ามีอากาศที่ดีด้วยลม
ลม เออ
ต้นไม้ต้นนี้ก็จะสูง
ดินน้ำลมไฟ
ทั้งหมดทั้งมวลที่คิดไว้เนี่ยพี่เบลเขาอนุมัติใช่ไหมงบประมาณเนี่ย
งบประมาณเหรอครับ ก็มีเถียงกันบ้างอะไรบ้าง
เออ
แต่ว่าก็อนุมัติหมด พี่เบลเขาตามใจหนูอยู่แล้ว
เออ
หนูอยากได้อะไรเขาก็ยอมหนูหมดแหละ
เออ
พาดหัวข่าวพี่เบลตามใจพีพี
แต่เมื่อกี้ก่อนที่เล่ามานาทีแรกก็เห็นแล้วตามใจเลยนะ
ก็ต้อง blend กันนั่นแหละครับก็พยายามแบบว่าพี่เบลเขาจะคอยห้ามมากกว่าว่าแบบอันนี้พอแล้วนะ
อืม
ถ้ามันมากกว่านี้คือคนจะไม่ดูพีพีละ คนจะดูอย่างอื่นละ หรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
แขกรับเชิญเหรอฮะ ก็เหมือนที่เคยพูดไปครับ ก็ปริมาณมาก คือปริมาณมากนี่อาจจะไม่ได้แบบว่า อุ๊ย มากันเยอะแยะอะไรกัน เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
เราเลือกยังไงพี่วิ
ก็พยายามเลือกให้มันเหมาะกับ part โชว์ด้วยครับผม หมายความว่าถ้าโชว์นี้เราต้องการจะเล่าความรักความชอบความสุขของเราใน part ไหนอะไรเงี้ย แขกรับเชิญก็จะมาใน part นั้นๆ
part ความรักเหรอ
ถ้าความรักเหรอคะ พี่รักตัวเองมาก พี่รักน้ำรักป่า รักธรรมชาติ พี่รักพี่ๆนักข่าวทุกคน
พาดหัวใหม่อีกอะ
พาดหัวพี่รักพี่ๆครับ
ดูโมโห มีเสียงดูโมโหอ่ะ
พี่ถามคำเดียวพี่ถามคำเดียวบิวกิ้นอยู่ part ไหน
part แฟนไง
ใครบอก part แฟนอ่ะ
แฟน
คำถามจากแม่
อืม
บิลกินอยู่ใน part ที่พิเศษสำหรับพีแล้วกัน
เออ
อ่ะแสดงว่าคือมีบิวกิ้นคนแรกเป็นแขกรับเชิญ
เขาว่างแล้วใช่ไหม วันนั้นบอกเขาไม่ว่างวันนี้ว่างแล้วใช่ไหม
เออ
อ้าวนี่คือเราเฉลยแล้วเหรอ ไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆคือห้าม
เออ
spoil จริงๆ
อ่ะพอเราจะมีคอนเสิร์ตมันจะเป็นรูปเป็นร่างในเดือนมีนาเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนอกจากว่ายินดีด้วยนะ
เออ
เขาก็น่ารักนะรอบนี้เหมือนแบบว่า มีพี่ๆทีมงานแบบกระซิบกระซิบมานิดนึง
ว่า
ไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริงๆแต่ว่ารอบนี้เขาก็น่ารักอยู่
อ่า น่ารักแบบไหนคำพูดหรือว่าอะไรพี่
คำพูดด้วยการกระทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว แอร์เย็นมาก พี่ต้องเบาแอร์นะ
เออ
อืม
ก็คือเขาก็น่ารักสำหรับเรา
เขาก็ส่งกำลังใจมาเต็มที่ครับ
แล้วเรารักเขาไหมครับอุ๊ย
พาดหัวข่าวใหม่
อ่าบ้านราคาใหม่
พี่รักบิลกินที่สุดในโลก
จริงๆแขกรับเชิญที่เลือกมามันมีความสัมพันธ์กับเรายังไงบ้างเกี่ยวข้อง
เออยังไงเออจริง
ก็เกี่ยวข้องอย่างที่บอกครับมันคือความสุขในแต่ละ part อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พยายามเลือกมาให้เหมาะกับ คือเหมือนเราอยากจะอธิบายตัวตนของพี่เองผ่านโชว์ต่างๆด้วยว่าความสุขของพี่มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ บิลกินก็เป็นส่วนใหญ่ในนั้นนะ
อ่า
พาดหัวข่าวใหม่
เอาอีก แต่คนอื่นเนี่ยคิดไหมว่าเออมีใครบ้างพอจะพอเปิดแย้มแย้มได้บ้าง
แย้มๆเหรอครับ
อืม
คนใกล้ๆตัวละกัน คนใกล้ๆตัว
พี่เบลแล้วล่ะ
พี่เบล
อันนี้จะเป็นความสุข
หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบ
เออ
พี่หวานเจี๊ยบอยากเป็นดาราอันนี้ขออีกหัวข้อหนึ่ง
เออข้อหนึ่งเออ
เออ อ่ะอยากให้พี่พูดถึงเรื่องบัตร
บัตร
บัตรครับ
อืม
ก็เปิด presale ไปแล้วก็มีคนลงทะเบียน presale แล้วก็ได้ซื้อบัตรกันไปล่วงหน้าแล้วจำนวนหนึ่งครับผมแล้วก็ยังสามารถซื้อกันได้อยู่เอ้ยยังไม่เปิดขายเปิดขายวันพรุ่งนี้ คอนเสิร์ตไทย ก็เปิดขายบัตรวันพรุ่งนี้ครับ1 กุมภาพันธ์ 10 โมงเช้าครับ
อืม
ครอบครัวสงครามกดบัตรครั้งนี้มากเลยอะพี่
อืมเรามีแนะ
หนูว่ากลัวขายไม่หมด
เรามีแนะนำมาถ้าคนกดไม่ทันหรือว่าเออสวดมนต์บทไหน
กดให้ทัน
อืม
พี่ว่าทุกคนกดได้แน่นอนครับ
อ่า
อืม
อืมเป็นไงพี่ถามเรื่อง
ราคา
ซื้อที่ไหนล่ะครับ
สุดที่
ซื้อที่ไหนซื้อ เดี๋ยวทักไลน์แอดมา พี่ขายเอง พี่ขายเอง
เอ่อ
ราคาแล้วแต่บุคคล
อ่า มีคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมี VIP room ด้วย
มี VIP room ด้วยครับ
มันเกิดจากอะไรแรงบันดาลใจ
ก็ คือ พอตัวเพลงพี่ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยรู้สึกว่า VIP room มันก็บางทีมันก็สะดวกดีอะไรเงี้ยแล้วคือก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่เราอยากทดลองเหมือนกันกับคนดูว่าแบบ ถ้าสมมติมี VIP room เนี่ยเราแบบทุกคนจะให้ กระแสตอบรับยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใน VIP room มันก็จะมี service ต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนตัว มี butler มีจอให้อย่างเงี้ยครับผมในห้องที่สามารถแบบดูแบบ Exclusive ได้เลยก็เลยรู้สึกว่าทำ VIP room ก็น่าสนใจดี
ครั้งนี้เปิดกี่ห้อง
เปิด สอง สองสามห้อง
อย่างพอคนเห็น
สองสามห้อง
อย่างพอคนเห็นราคาแล้วมันตกใจเพราะมันที่นั่งต่อ
ต่อ
ราคาบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งที่นั่ง
ใช่หนึ่งใบต่อหนึ่งที่นั่งครับผม แต่ว่าก็จะมี service เต็มที่ให้ในห้องแน่นอน
แฟนๆว่ายังไงบ้างกับบัตรราคานี้หมายถึง VIP Room เขา
เขาก็เท่าที่ดูหนักจากยอด presale อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เหมือนบางคนก็รู้สึกว่า happy ที่มีสิ่งนี้ด้วย บางทีเขารู้สึกว่าเขาลงไปด้านล่างไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็เขาแบบบางคนมีปัญหาแบบ condition เรื่องสุขภาพส่วนตัวด้วยนู่นนี่นั่นด้วยอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นราคาที่เขารู้สึกว่าเขา happy ที่จะยอมจ่ายไปดูกัน
แสดงว่าพีพีจะขึ้นไปเสิร์ฟถึงที่
เบเนฟิต
เสิร์ฟทุกที่อยู่แล้ว พี่ก็เสิร์ฟเสิร์ฟทุกวันอยู่แล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวเสิร์ฟลง IG ทุกวัน
อืม
ขอคิวพักด้วยค่ะอยากไปทะเล
จะไปทะเล
พักก่อนคอนเสิร์ตไง
อ่า
แป๊บนึงเราจะขอกันตรงนี้ได้เลยเหรอแจ้งให้ทราบตรงนี้เลย
ตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วพี่เพราะมันใกล้แล้วนะมันเวลาแค่สั้นๆเองแค่เดือนเดียวเดือนนิดๆแค่จะ
ครับ ก็ part โชว์เนี่ยก็จบ 100%อย่างที่บอกแล้ว ก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาซ้อมครับก็ซ้อมทุกอย่างเลย แล้วก็เริ่มกลับไปออกกำลังกายแล้วด้วยครับ ก็จะออกกำลังกายตอนเช้า ก็จะหลังจากนี้ทุกๆวันอะไรเงี้ย จะเจอน้อยลง แล้วก็ จะไม่ค่อยออกไปแบบว่ารับงานแล้วครับ ก็จะโฟกัสที่คอนเสิร์ต 100%เลย เพราะว่าเครียดเนี่ย
อ่า
เป็นคนแบบว่าลืมง่ายด้วย
อ่ะจริงๆเวลาเราเครียดเนี่ยเรา
เออจะ
เป็นยังไงอาการพอรู้ว่าเราเครียดอ่ะเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็นพีพีเครียด
เออเครียด
ก็เครียดนะตอนนี้ก็เครียด
อ้าวเหรอ
เครียดเรื่องอะไรตอนนี้เครียดเรื่องอะไร
เครียดนิดๆ
อ่า
เครียดกลัวคนไม่ซื้อบัตรไง
โอ้
อ่ะแล้วถ้าบัตรแบบหมดภายใน5 นาทีหรือหมดภายใน1นาทีเงี้ยเรา
หมดเนี่ย มันนาทีทำไงอ่ะ
ก็หายเครียดละ
แล้วจะเปิดแอร์
มีอะไรเสิร์ฟมามีเสิร์ฟมามีเสิร์ฟแบบว่า
เสริม
ขายหมดเลยเดี๋ยวเสิร์ฟเลย อะไรที่ไม่ได้เห็นจะได้เห็น
อ่า
อืม
ในโชว์
อ่ะไม่ถ้าบัตรหมดจริงๆแล้วเราเปิดรอบเพิ่มไหม
เปิดรอบเพิ่มเหรอ
สองรอบเนี่ย
สองรอบแล้วนะพี่หนุ่มอ่ะหมดเปิดเพิ่ม
อ่า อ่า
หมดเลยเปิดเพิ่ม
เราไม่ทีนี้เราไม่หันไปถามทีมงานกันเหรอ
ครับเออไม่ถามไม่
ตรงนี้ไม่
ถามไม่เลย
เปิดไม่ได้ด้วย
อ่า
จะทำอย่างอื่นให้ ขอคิดก่อนคิดไม่ทันละ
อืม
ครับผม
แฟชั่นของแฟนคลับที่จะมาล่ะคะเห็นบอกว่าห้ามเซ็กซี่เกินเจ้าของคอนเสิร์ต
ที่จริงพี่ว่ามายังไงก็ได้ เซ็กซี่เกินก็ได้ แต่อาจจะโดนมองแรงนิดๆ ก็คอนเสิร์ตนี้พี่ว่ามันคือการที่เหมือนพี่มีความสุขกับตัวตนของพี่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้เขามีความสุขกับตัวตนของทุกๆคนด้วยที่มาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ มีความสุขไปร่วมกันครับ พาดหัวใหม่
พาดหัวใหม่
มีหัวใหม่ไหม
ครับมีพาดหัวอะไรอีก
ไม่นึกว่ามีประเด็น
โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ สยบข่าวเกาเหลา
อืม
ได้ครับ ให้พี่ยืนไหมฮะ
เอาเอาสั้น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 
เอาฝากขายบัตร
มาขายบอกเราลอง
ขายแบบไหนบีบหนูเลย
อ่า
ขายแบบสไตล์เรา
อ่า
ความเป็นตัวตนเราขายแบบเป็น
ตามสไตล์เรา ก็บัตรขายวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 10 โมงครับ พรุ่งนี้ก็ไปซื้อกันได้ แล้วก็มาเจอกันวันที่ 8-9 มีนาคมนะครับ ที่ The Concert Application ลืมบอกที่ หรือถ้าใครไป resale เนี่ย ก็สามารถติดต่อพี่ได้ เดี๋ยวพี่จะ resale ให้เอง
อืม โอเค
เอาในอีกหนึ่งคำถามพี่ตีไม่ พี่ตีเขาอยากถาม
ได้สิ
เอาไหม
ขุนพล
สยบข่าวเกาเหลา
ถามเรื่องขุนพล
พลอ่า
ขุนพลบอกว่ามีแฟนไม่ได้เพราะว่าพีพีไม่อนุมัติ
หา
ถ้ามีแฟนพีพีต้องเป็นคนคัดเป็นคนเลือก
เออ
น้องเลยไม่มีแฟนนะวันนี้
ขุนพลต้องถามพ่อล่ะต้องถามพี่ยงแล้วล่ะอย่าถามพี่
ทำไมอ่ะ
ขุนพลรักใครพี่ก็รักคนนั้นนะคะ
อ่า
อื ม
หรือว่าพ่อเขาไม่อนุมัติให้ลูกเขามีแฟนจากเราเคย
หนูไม่รู้เลย หนูแบบ เรียนจบการศึกษาจากนาดาวบางกอก แล้วก็เลยไม่รู้ว่าแบบ ว่าตอนนี้ยังไงแต่หนูว่า พี่ยงเขาเป็นคนน่ารักค่ะ
โอ้โห ทำไมต้องหยุดหายใจหนึ่งทีอ่ะ
พี่ยงเป็นคนน่ารักนะคะพี่คิดถึงพี่ยงนะคะ
เออ เออ
เพลงล่าสุดพี่ยงไม่แชร์เห็นนะคะ แชร์เพลงบิวกิ้นนะคะ
เอาพี่ยงไปขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม
เออใช่ใช่
จะหายโกรธนะคะถ้าขึ้นคอนเสิร์ต พาดหัวข่าวใหม่
โอเคถ่ายรูปอ่ะ
น้องพีพีครับ
ได้
น้องพีพีครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสามนะ